สวัสดีครับ สวัสดีสุขุสุคนครับ มื้อนี้ผมสิพามาเฮ็ดไอ้ หน่อไม้หน่อไม้เผาครับ หน่อไม้เผาแบบไอ้ถนอม ถนอมไม้เผาครับ ให้มันได้กินโดนๆครับ วิธีการทำง่ายๆ เอาหน่อไม้ มาเผาครับ นี่ครับ แบบนี้ก็คล้ายๆครับทำคล้ายๆกันกับหน่อไม้สด แต่ว่า ใช้ใช้การเผา การเผานี่ก็สิหอมไปอีกแบบหนึ่งครับ เวลาเอามาเฮ็ดกินเอามาแกงเอามา ทำอาหารนี่มันก็สิหอมครับ หอมไปอีกแบบ เก็บไปได้เป็นปีครับสูตรนี้ครับ ช่วงนี้หน่อไม้หลาย นี่ครับ เผาเสร็จเรียบร้อยแล้ว เอามาแกะเปลือกออก เก็บไปได้เป็นปีครับเฮ็ดแบบนี้เก็บไปได้เป็นปี เวลามันบ่มีนี่ เราก็สามารถเอามาทำเป็นอาหารได้ เผาให้ไหม้นะครับ มาปอกเปลือกปอกไอ้ กาบมันออก แล้วเอาไปนึ่งครับ ใช้เวลานึ่งประมาณสามสิบนาทีเด้อครับ นึ่งประมาณสามสิบนาทีแล้วก็ เอาเอามาห้อยใส่ถุงไว้ครับเอามาใส่ถุงไว้แล้วก็ห้อยไว้ครับ เก็บไปได้กินโดนครับ แบบนี้บ่เปรี้ยวเด้อครับ เฮ็ดแบบนี้สิบ่สิบ่เปรี้ยวเลย สิบ่ส้ม รสชาตินี่สิคือเก่าตลอดครับคือหน่อไม้เผาคือหน่อไม้ไอ้ ไอ้ นึ่งหน่อไม้ต้มปกตินี่ล่ะครับ สิบ่มีความส้มความเปรี้ยวเลย ถ้าเฮ็ดตามนี้ครับ เดี๋ยวแกะเปลือกแกะไอ้กาบมันออกเราก็ตัดไอ้ ส่วนที่มัน มันใช้บ่ได้ถิ้มครับ นี่ครับเวลาเราตัดออกมาแล้ว มันก็สิได้ประมาณนี้ เก็บใส่ถุงไว้ครับ ใส่ถุงนี่บ่ต้องเวลาเราไปนึ่งนี่บ่ต้องมัดปากเด้อครับบ่ต้องมัดปากถุง บ่ต้องมัดปากถุงไว้ นึ่งใส่ซึ้งหรือถ้าบ่มีซึ้งก็ เอาใส่หวดก็ได้ครับ แต่ว่าซึ้งนี่สิดีที่สุดครับเพราะว่าความร้อนมันสิถึง ถ้าเป็นหวดนี่ บางเทื่อนี่ ไอ้ตัวอยู่ข้างล่างมันก็สิความร้อนมันถึงอยู่ครับแต่ว่าตัวอยู่ที่ข้างบนนี่ที่มันอยู่วางอยู่ข้างบน ความร้อนก็อาจสิบ่ถึงครับ มันก็สิเฮ็ดให้หน่อไม้เปรี้ยวได้ ถ้าใส่ซึ้งเนี่ย ความร้อนมันสิพอดีครับสิถึงพอดี อันนี้คือนึ่งแล้วแล้วเด้อครับนี่ นึ่งแล้วแล้วเอามามัดใส่ถุง ก่อนนั้นผมผมลืมถ่ายพี่น้องเราเบิ่งครับ ตอนที่ใส่ตอนแรกอะ เดี๋ยวมาไอ้ตัดตอนไปเลยครับ ก็เฮ็ดคล้ายๆกันนี่แหละครับ คล้ายๆกันกับไอ้หน่อไม้สด เฮ็ดคล้ายๆกันกับหน่อไม้สดแต่ว่า ไอ้ตัวนี้มันสิเป็นหน่อไม้เผาแค่นั้นเองครับ หน่อไม้สดก็สิรสชาติอีกแบบหนึ่ง หน่อไม้เผานี่ก็สิหอมครับ แต่ว่า วิธีการก็สิยุ่งยากแหน่นิดหนึ่งเพราะว่าเราต้องไปเผา เวลานึ่งเสร็จแล้วก็เอามาใส่ถุง ใส่ถุงสองชั้นครับ ใส่สองชั้นไว้ เอาฟางผูกไว้แล้วก็เอาไปห้อยไว้ตรงที่มันไอ้ บ่มีแดดส่องนะครับ เก็บไปได้เป็นปีแล้วครับ อยากกินมื้อใดก็จะเอาเอามาครับ นี่แหละครับประมาณนี้